สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับโบและรายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ วันนี้นะคะโบพาทุกท่านค่ะมาชมคอนโดมิเนียมค่ะในซอยเรวดี 32 ค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะอยู่ในย่านของติวานนท์นะคะ หรือว่ารัตนาธิเบศร์ค่ะ เดินทางได้อย่างสะดวกสบายหลายเส้นทางเลย แล้วก็สามารถเชื่อมต่อออกเส้นทางแจ้งวัฒนะก็ได้ งามวงวานก็ได้ค่ะสำหรับใครที่อยากจะได้คอนโดมิเนียมที่เดินทางได้อย่างสะดวกสบายแบบนี้ และอยู่ใจกลางชุมชนแบบนี้นะคะ เรียกว่ามีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครันเลยค่ะ ใกล้ทั้งสถานพยาบาลและโรงเรียนอีกด้วยค่ะ อย่างที่นี่นะคะก็ยังอยู่ใกล้กับห้างสรรพสินค้าเอสพลานาดรัตนาธิเบศร์ค่ะ หรือว่าจะเป็นเดอะมอลล์งามวงวานค่ะ และในห้องจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวตามโบขึ้นไปชมกันดีกว่าค่ะ ค่ะและสำหรับห้องที่โบพามาชมกันนี้นะคะ อยู่ที่อาคาร B ชั้น 7 ค่ะ ห้องเลขที่ 86/66 ค่ะ ในห้องจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราเปิดเข้าไปชมกันดีกว่าค่ะ เดินเข้ามาในห้องนี้แล้วนะคะ ห้องนี้เป็นห้องเปล่าค่ะ ห้องค่อนข้างกว้างเลยนะคะ พื้นที่ห้องค่ะอยู่ที่ 37 ตารางเมตรค่ะ แล้วก็มีการทาสีให้ใหม่นะคะ ห้องเป็นสีขาว จะให้ลักษณะนะคะ ดูห้องแล้วมันรู้สึกกว้างแล้วก็โปร่งมากๆเลยค่ะ และที่สำคัญเลยห้องนี้นะคะ ที่เป็นห้องเปล่าแบบนี้คุณสามารถออกแบบแล้วก็ตกแต่งหรือว่าจะ built in เฟอร์นิเจอร์ได้ตามไลฟ์สไตล์ของคุณเลย อย่างที่เดินเข้ามาค่ะ จากตัวห้องนี้นะคะ เดินเข้ามาปุ๊บคุณจะเจอกับโถงกว้างๆแบบนี้ สามารถวางเฟอร์นิเจอร์นะคะ ก็จะเป็นเก้าอี้หรือว่าจะเป็นโซฟาเอาไว้นั่งรับเป็นมุมรับแขกหรือว่านั่งชมทีวีก็ได้ค่ะ ส่วนมุมนี้นะคะก็จะมีระเบียงห้องด้วยค่ะ ตรงนี้โบแนะนำเลย คุณสามารถวางเก้าอี้เล็ก ๆ หรือว่าวางโต๊ะทำงาน เอาไว้ทำงานหรือว่าชมบรรยากาศในช่วงเช้าก็ดีค่ะ พาไปชมโซนนี้กันบ้างค่ะ ที่อยู่บริเวณด้านหน้าของตัวห้องเลยนะคะ เดินเข้ามาตรงนี้โบแนะนำเลยค่ะ เหมาะสำหรับวางเตียงหรือว่าที่นอนเลยนะคะ เพราะว่าจะติดกับหน้าต่างบานใหญ่ ๆ แบบนี้ค่ะ ในช่วงสายๆหรือว่าช่วงเที่ยงๆแดดจะส่องตรงนี้พอดีเลยนะคะ และก็สามารถรับอากาศธรรมชาติแบบบริสุทธิ์ได้ในช่วงเช้าด้วยค่ะ และที่สำคัญเลยอยู่มุมนี้ดีมากๆ เพราะว่าไม่รู้สึกอึดอัดเลยค่ะ และคุณยังสามารถ built in เฟอร์นิเจอร์เพิ่มเติม หรือว่าอยากจะต่อเติมเป็นพื้นที่ห้องนอนโดยเฉพาะก็ได้เหมือนกันค่ะ ส่วนพื้นที่ว่างตรงนี้นะคะ ยังมีพื้นที่เหลือๆ ให้คุณยังสามารถวางโต๊ะนะคะ ที่เป็นโต๊ะรับประทานอาหารแบบ 4 ที่นั่งหรือว่า 6 ที่นั่งก็ได้ค่ะ และก็มุมนี้ค่ะ มีการต่อท่อน้ำให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สามารถทำเป็นมุมห้องครัวได้เลยค่ะ ห้องครัวนี้นะคะ คุณก็สามารถ built in นะคะ เป็นเฟอร์นิเจอร์ครัวได้ และก็ติดกับหน้าต่างแบบนี้ สามารถเปิดระบายอากาศในขณะที่ทำอาหารได้อีกด้วยค่ะ สำหรับห้องน้ำที่นี่นะคะ เรามีการ built-in ให้ใหม่หมดเลยค่ะคุณผู้ชม แล้วก็มีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครัน มีการแยกพื้นที่ส่วนเปียกส่วนแห้งของห้องน้ำให้ด้วยค่ะ
การเดินทางไปยังคอนโด The Breeze เริ่มต้นที่บริเวณแยกแคราย ขับไปทางถนนรัตนาธิเบศร์ประมาณ 1 กิโลเมตร จากนั้นเลี้ยวซ้ายเข้าซอยรัตนาธิเบศร์ 3 ขับตรงไปอีก 600 เมตรเพื่อเลี้ยวขวา จากนั้นขับตามทางต่อไปอีก 400 เมตร แล้วเลี้ยวขวาเข้าซอยเรวดี 32 จุดหมายจะอยู่ซ้ายมือค่ะ
และห้องนี้ค่ะ The Breeze Condominium ถูกใจคุณผู้ชมกันบ้างไหมคะสำหรับใครที่กำลังมองหานะคะ ห้องคอนโดมิเนียมดีๆแบบนี้ แล้วก็สามารถออกแบบตกแต่งห้องได้ เพราะว่าเป็นห้องเปล่าค่ะ ก็สามารถติดต่อพวกเราได้เลยนะคะ ผ่านช่องทาง Facebook Fanpage J Asset Management ค่ะ หรือที่ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ นอกจากที่นี่แล้วเรายังมีคอนโดมิเนียมและบ้านมือสองให้คุณได้เลือกอีกมากมายค่ะ และมีบริการให้คำปรึกษาและยื่นสินเชื่อฟรีค่ะ ไม่มีค่าใช้จ่าย ครั้งหน้าอยากจะชมบ้านหรือว่าคอนโดมิเนียมที่ไหนพิมพ์มาบอกกันได้สำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ